ถ้าเกิดว่าเว็บไซต์ของทางสถานทูตเปิดระบบจองคิวนะคะเปิดวันไหนคุณเข้าไปอ่านในเว็บไซต์เลยค่ะ เดี๋ยวก็เปิดแล้วค่ะ ท่านแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่จะจองคิวยื่นวีซ่า ถ้าระบบเปิดมาปุ๊บนะคะ คุณนะคะสามารถที่จะจองคิวผ่านเว็บไซต์ได้ ระบบการจองคิวของ การยื่นวีซ่าของประเทศเกาหลีเขาเรียกว่าจองผ่านเว็บไซต์ Consular นะคะ www.consular เราจะบอกว่าการจองคิวยื่นวีซ่าเกาหลีนั้นโคตรยากนะคะ ฟังไว้ดีๆนะสำหรับบุคคลที่จะจองคิวยื่นวีซ่าเอง มีคนต้องการที่จะจองคิวในหนึ่งครั้งเนี่ยประมาณ 7-8,000 คน คุณจะเป็นคนแค่ 1-2%เท่านั้นเองนะที่ได้คิว ดังนั้นใครได้คิวถือว่าคุณโชคดีมากๆนะคะ การจองคิวจองผ่านเว็บไซต์ตอบเลยว่าจองได้ทุกคน แต่ข้อต่อไปนะคะ เมื่อคุณจองคิวได้แล้วนั้น ประเทศเกาหลีไม่เหมือนกับทางประเทศยุโรป ฟังดีๆนะคะทุกคน ประเทศเกาหลีนั้น เปิดจองคิวยื่นวีซ่าก็จริง แม้คุณได้คิวนะคะ คุณได้คิวเรียบร้อย แต่ถ้าไม่มีเหตุอันสมควรนะคะ ได้คิวแล้วทำเอกสารไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปยื่นในวันที่คุณได้คิว แต่จงให้ระวังดีๆ มีคนนะคะที่ถูกสถานทูตเกาหลี ปฏิเสธไม่รับยื่นวีซ่าของคุณ ฟังดีๆนะคะทุกคน อันนี้คอมเมนต์ไฮไลท์ไม่รู้ว่ากี่ร้อยครั้งที่มาดามไลฟ์แล้วเอามาแชร์ ประเทศเกาหลีไม่เหมือนอเมริกา ไม่เหมือนฝรั่งเศสนะคะ ไม่เหมือนยุโรปอเมริกาที่เวลาเขาเปิดให้คนเที่ยว คุณยื่นวีซ่าผ่านคุณเข้าได้ แต่ประเทศเกาหลีจะบอกว่างดยื่นวีซ่าระยะสั้นที่ไม่จำเป็น ประกาศฉบับนี้ยังใช้อยู่นะคะ ใครที่ฟังอยู่แชร์ออกไปนะคะ เพราะมีหลายคนตั้งหน้าตั้งตาและอยากจะไปจ้างเขาทำ ถ้าผ่านเนี่ยมาดามไม่ว่าเลยนะคะ ยินดีด้วย แต่หลายคนมันสูญเงินฟรีนะคะ จึงเอาไลน์นี้ออกมาอีกรอบนึง เพื่อทำให้หลายคนนะได้ฉุกคิดนะคะ ว่าคุณจองคิวได้นะคะ แต่ไอ้การที่คุณจะผ่านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย และคุณอาจจะเสียเวลาว่าเฮ้ยทำเอกสารแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนะคะ เดินทางไปถึงสถานทูตโดนปฏิเสธไม่รับยื่นวีซ่า มีคนโดนมาแล้วนะคะ เพราะสถานประเทศเกาหลีท่านประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ประกาศฉบับนี้คือประกาศของ ฉบับที่ No 13 นะคะ อันนี้ยังใช้งานอยู่นะคะ เพราะยังไม่มีการยกเลิกประกาศนะ เดี๋ยวมาดามจะอ่านให้ฟังนะคะ ในปัจจุบันเนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะคะ ทางสถานทูตเกาหลีงดออกวีซ่าระยะสั้น ประเภทของการท่องเที่ยว ประเภทการศัลยกรรม การเดินทางที่ไม่เร่งด่วนทุกกรณี อันนี้เป็นประกาศของสถานทูตเกาหลีแบบเป็นทางการยังไม่ยกเลิกประกาศฉบับนี้ และหลายคนนะคะ ที่คุณยื่นวีซ่าเองก่อนหน้านี้ก็ตาม หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรอบนี้เขาถึงประกาศออกมาว่าประกาศเกี่ยวกับเรื่องของการจองคิวยื่นวีซ่าทั่วไปจะเปิด หลายคนตีความตรงนี้ถ้าใครนะคะที่ติดตามเพจของมาดามแล้วก็จองคิวเองอยู่แล้วเป็นประจำในการที่จะอยากที่จะยื่นวีซ่าเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่สถานทูตเขียนประกาศแบบนี้ ท่านไม่ได้เพิ่งเขียนฉบับนี้นะแต่ท่านเขียนแบบนี้มาทุกยุคก่อนหน้านั้นท่านก็เขียนนะคะเขาเขียนแบบนี้มันเป็น pattern ของเขาแต่คนเอามาตีความว่าเฮ้ยแบบนี้มันเปิดให้คนเข้าไปยื่นท่องเที่ยวได้ไหมมาดามจึงมาแชร์ตรงนี้ให้ฟังว่าให้ระวังดีๆนะคะว่ามันมีกรณีที่ไปยื่นนะคะเตรียมเอกสารไปมีคิวไปแต่ไม่ให้เข้าสถานทูตนะคะมีมาแล้วเพราะท่านถือว่าตอนนี้ยังงดที่จะไปยื่นวีซ่าท่องเที่ยวไปศัลยกรรมไปโดยที่ไม่มีเหตุอันสมควรอันจำเป็นอยู่หรือแม้บางคนนะคะได้เข้าไปยื่นสถานทูตเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ผลปรากฏว่าวีซ่าไม่ผ่าน โคตรเยอะคนที่ผ่านโดยสถิติที่สูงมากๆนะคะอันนี้แชร์ไปเลยนะเพราะมันจะเป็นประโยชน์มากมาดามเชื่อว่ามันช่วย save เงินของคุณได้เยอะเลยนะ คนที่มีโอกาสที่จะผ่านมากๆนะคะคนที่ติดตามเพจของมาดามจะรู้มาดามจะบอกว่าถ้าคุณเป็นแฟนกันคุณส่งไปจดนะคะคุณต้องมีใบสมรสกับคนเกาหลีคุณต้องมีเอกสารนะคะแสดงความสัมพันธ์ว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรนะคะกับผู้เชิญคุณจะเป็นแม่คุณจะเป็นลูกคุณจะเป็นพี่น้องในสายเลือดต้องมีเอกสารหลักฐานว่าคุณจะไปด้วยเหตุผลไหนมันมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนนะคะถ้าเกณฑ์แบบนี้จะมีโอกาสผ่านกับคนที่มีคู่สมรสนะคะใบสมรสกับคนเกาหลีแบบนี้อยู่ในเกณฑ์มีโอกาสผ่านนะคะใครที่ยื่นวีซ่าผีน้อย VC31 นะคะตอนนี้ยังไม่มีใครออกนะคะคนที่ยื่นวีซ่าผีน้อยไปนะคะวีรายงานตัวกลับของปี 2020 คนที่ออกผลคือคนที่มีคู่สมรสกับคนเกาหลีคนที่มีใบสมรสนะคะถ้านอกนั้นก็ยังถือว่าไม่ออกผลท่านก็แนะนำนะคะบอกว่ารอไปก่อนรอจนกว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่แจ้งนะคะกับลูกเพจที่เขียนอีเมลเข้าไปสอบถามหรือกับใครบางคนนะคะที่โทรเข้าไปสอบถามหรือกับใครบางคนนะคะที่อะไรอีกอะหลายคนเลยแหละที่แบบแฟนนะคะเขายังไม่จดทะเบียนสมรสก็ให้แฟนเข้าไปสอบถามทางสถานทูตก็แจ้งว่าเป็นสถานการณ์ของโควิดผู้ที่ยื่นโดยไม่มีเอกสารจำเป็นประเภทของ VP น้อย V รายงานตัวกับปี 2020 ทุกคนอยู่ในสถานะเดียวกันหมดนะคะต้องรอค่ะยังรอผลอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีความจำเป็นที่ต้องการใช้พาสปอร์ตนะคะจะเดินทางไปที่ต่างประเทศอันนี้นะคะมันจะเป็นการที่คุณต้องไปยกเลิกวีซ่าต้องคิดดีๆก่อนนะคะไปเอาพาสปอร์ตคืนแต่คือการยกเลิกวีซ่าแต่ถ้าไม่จำเป็นนะคะมาดามก็ยังเชื่อว่าทิ้งไว้ก่อนค่ะผลเนี่ยเดี๋ยวอนาคตถ้าโควิดดีขึ้นนะคะหรือเขาเปิดให้ตัวระบบ ETA เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเริ่มมีการปล่อยผลใครที่อยากรู้ว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะออกผลเราจะสามารถเช็คได้แบบไหน ทุกคนฟังเลยนะ100กว่าคนอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะยื่นวีซ่าประเภทใด ๆ ก็ตามฟังนะ ไม่ว่าจะเป็น VP น้อย VC3 VF6 VE7 E8 E ใดๆก็ตามนะคะ เวลาที่คุณยื่นวีซ่าไปแล้วนะคะ ในวันรุ่งขึ้น คุณสามารถเข้าไปเช็คผล เขาเรียกว่าเช็คสถานะการยื่นวีซ่าเนี่ย เช็คผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะเช็คผ่านเว็บไซต์ได้เลย แล้วเว็บไซต์อะไรเหรอคะมาดาม เดี๋ยวมาดามจะเขียนให้นะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์เช็คสถานะของวีซ่านะคะ เช็คได้ทุกคน ถ้าเกิดผลวีซ่าของใครออก มันจะขึ้นคำว่า approve คือผ่านนะคะ จะบอกประเภทเลยว่าเป็น C3 F6 E9 E7 E6 มันจะบอกประเภทของวีซ่า แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ผ่าน มันจะขึ้นคำว่า receive application นะคะ หรือขึ้นคำว่า under review เดี๋ยวมาดามจะเอาให้ดู หรือถ้าเกิดว่าใครยื่นแล้วไม่ผ่านนะคะ ส่วนใหญ่ประเภทของวีท่องเที่ยวเนี่ยเสี่ยงมากที่ยื่นแล้วจะไม่ผ่านนะคะ ก็คือจะรู้ผลประมาณ 2 อาทิตย์เลย ประเภทแบบนี้ มันก็จะออกผลว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านเยอะนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แล้วถ้าเกิดมันไม่ผ่านอ่ะ มันจะขึ้นแบบไหน เดี๋ยวให้ดูค่ะ สำหรับคนที่ไม่ผ่านนะคะ แล้วอยากจะยื่นอีก มาดามก็ต้องแนะนำก่อนนะว่า ถ้าเกิดว่า ยื่นไปประเภทแบบท่องเที่ยวเหมือนเดิมอ่ะไม่ต้องยื่นนะคะ รอ ETA ค่ะ ยังไม่ต้องยื่นนะคะ เพราะเขาก็ยังไม่อนุมัติอยู่ดี เพราะเขาถือว่ามันไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะคะ อันนี้นะคะในเรื่องของการสถานะของวีซ่า ถ้าอันนี้อันสุดท้ายเนี่ย deny นะคะ แปลว่าไม่ผ่าน มันจะบอกเหตุผลเลยนะคะ ว่าคุณถูกปฏิเสธเนื่องด้วยอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าของใครที่ผ่านมันจะบอกว่า approve นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานะของ C3 นะคะ ถ้าของใครที่ยื่นแล้วนะคะ สถานะใบสมัครนะคะ อยู่ที่คำว่า receive นะคะ application แสดงว่ายื่นแล้ว แต่ยังไม่ได้ยังแบบอยู่ในขั้นตอนพิจารณานะคะ หรือคำว่า under review ตรงนี้นะคะ ก็คือยื่นแล้วอยู่ในระหว่างการพิจารณายังไม่ออกผล ถ้าออกผลนะคะ มันจะต้องบอกว่าปฏิเสธนะคะ หรือไม่ก็ผ่าน มันจะมีอยู่ 2 กรณี ถ้ายังเป็น receive application กับ under review คือมันอยู่ในกระบวนการอยู่นะ ดังนั้นคนที่จะไปรับพาสปอร์ตของคุณคืน ต้องรอจนกว่าจะรู้ว่าคุณผ่านนะคะ หรือคุณไม่ผ่านนะคะ ถึงจะไปรับพาสปอร์ตคืนได้ อันนี้เป็นขั้นตอนแบบนี้นะคะ